ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการบริหารและพนักงานบริษัทรอยัลฟู้ดจำกัด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision นะคะ รายการที่มีเรื่องราวดีๆ ข้อมูลทางธุรกิจ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าไม่ทำก็ดูรายการของเราได้ และโดยเฉพาะช่วงแรกช่วงอาเซียน Special นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนแบบช่วงนี้แบบอาจารย์ตุ้ยแบบ busy ติดต่อยากมาก
ก็อาจจะ
ทำอะไรหรือว่าคือจะตีตัวออกห่างจากหญิงคะ
ก็คงไม่ขนาดนั้นครับอาจจะยุ่งเล็กหน่อยครับช่วงนี้
<laughs> ทำอะไรอยู่คะอาจารย์
ก็ตอนนี้จะมีรับ ลูกค้ารายหนึ่งเป็นครอบครัวเขียนธรรมนูญครอบครัวครับ
เป็นครอบ ธรรมนูญครอบครัว
ใช่ครับเป็นธรรมนูญครอบครัว
ครอบครัวรัฐธรรมนูญครอบครัวธรรมนูญครอบครัว
ใช่ธรรมนูญครอบครัว
ต่างจากรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
เออ ชื่อก็ต่างกันละ
ใช่ <laughs> มันมนูญเหมือนกัน
ธรรมนูญเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วผมว่าตัวการใช้งานคงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า
อ่าฮะ อืม
ถามว่าเหมือนกันไม่เหมือนหรอกนะรัฐธรรมนูญคือการกำหนดกติกาของประเทศ
ของ แล้วธรรมนูญครอบครัวล่ะคะ
เนาะ มันคือการกำหนดกติกาของครอบครัว
บ้านหญิงไม่มีเพราะว่าเพิ่งเคยได้ยินจากอาจารย์ครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
ผิดไหมอะ
ไม่ผิดครับจริงๆแล้วธรรมนูญครอบครัวมันจะถูกเขียนนะครับให้กับครอบครัวที่มีสมาชิกนะครับหลาย
ค่ะ
generation หลายรุ่น
อ๋ออากงอาม่าพ่อแม่
นะครับ พ่อแม่นะครับ
รุ่นหลาน
รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่ทำร่วมกัน
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์เลยไหมคะว่าคนที่จะเขียนธรรมนูญครอบครัวต้องมีหลาย generation
อือฮึ
แล้วก็ต้องมีธุรกิจเกี่ยวไหมคะ
อย่างแรกต้องมีธุรกิจก่อน
อ่า
นะครับส่วนมี generation หลาย generation ไหมวันนี้การที่เขาจะเขียนอาจจะมีแค่2 generation ก่อนก็ได้
เขาก็เขียนแล้ว
เขาอาจจะเริ่มเขียนละเริ่มคิดว่าเฮ้ยถ้ามีรุ่นหลานเข้ามาอาจจะเริ่มมีปัญหา
อ๋อ อื
วันนี้เนี่ยเริ่มเขียนไว้ก่อน
ม ค่ะ
นะครับเพราะเขียนเริ่มเขียนตอนที่ยังไม่ทะเลาะกัน นะครับมันจะสำเร็จ
มันจะเขียนง่าย
มันสำเร็จ <laughs> แต่ถ้า
สำเร็จเลยใช่ไหม
ทะเลาะแล้วมาเขียนมันจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
มาเขียน เหมือนมีปัญหาแล้วมาหาทางแก้บางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเข้าข้างนู้นเข้าข้างนี้อย่างนี้หรือเปล่า
มันเริ่มมีเรื่องของการขัดแย้งกันละ
อุ้ยมีหลายครอบครัวยังคะที่เขามีธรรมนูญครอบครัวคือเพิ่งเคยได้ยิน
นะครับ โอ้เยอะมากเยอะมากครับ
เยอะมาก
ใช่ใช่เยอะมากครับ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยสังคมแบบครอบครัวนั้นจริงๆเขาอาจจะมีเรากลายเป็นอัปเดตไม่มีทำไมมันถึงต้องมีอะคะ
คือจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของธรรมนูญครอบครัวครับมันเหมือนกับประเทศเหมือนกันนะอย่างที่ยกตัวอย่างคือพอประเทศเนี่ยคนเริ่มเยอะ
ค่ะ อื ม
นะครับถ้าไม่มีกฎกติกานะครับมาเป็นแม่บทนะครับคนก็ทะเลาะกัน
อ่าฮะ
นะครับครอบครัวก็เหมือนกันถ้ามีพ่อแม่ลูก
อืม ค่ะ
นะครับทะเลาะกัน3คนเดี๋ยวก็สรุปกันได้แต่ลองนึกภาพคุณพ่อนะครับคุณแม่มีลูก6คน
อืม อ่ะ
นะครับลูก6คนมีหลานมีลูกอีกนะครับมีรุ่นหลานอีกคนละ3คนวันนี้นะถ้าเกิดในธุรกิจ
ใช่ ละ อ๋อ
ของครอบครัวนะครับมีคนทั้งหมดเข้ามาทำงานร่วมกันเลย นะครับมากคนมากความนะครับทะเลาะกันทะเลาะเรื่องธุรกิจนะครับอย่าไปลามเรื่องของครอบครัวได้
อืม จะแตกกันหมดทุกอย่าง
จะแตกกันหมดเลยนะครับทะเลาะเรื่องครอบครัวอย่าไปลามเรื่องธุรกิจ
อืม อืม
นะครับงั้นการมีธรรมนูญครอบครัวคือการกำหนดกติกา
ค่ะ
ข้อควรปฏิบัติข้อที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับหรือสิ่งที่
อือหือ
ครอบครัวอยากให้เป็นไปในอนาคตนะครับเรื่องของการกำหนดผู้ถือหุ้นโครงสร้างการถือหุ้น
ค่ะ อืม อ่า
การบริหารเงิน
ค่ะ แล้วถ้าเกิดมันมีอีกอย่างอันนี้คือคนครอบครัวในแบบเชื้อสายกันเลยเนาะสายเลือด
นะครับ ครับ
ลูกหลานเหลนโหลน หญิงชอบเห็นแบบพวกบางบริษัทเราอยู่กันเป็นครอบครัวแต่มาจากคนละพ่อคนละแม่นะ จะเข้าข่ายเขียนเออแต่แบบเราเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันจะเข้าข่ายเขียนธรรมนูญครอบครัวไหมคะ
เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน อันนี้ผมว่าอาจจะไปไม่ถึง
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
นะเพราะว่าพอพูดถึงธรรมนูญครอบครัวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปพูดถึงสวัสดิการครอบครัว
อ่า
การใช้การดึงเงินจากตัวธุรกิจ
อ่าฮะ
นะครับอย่างถูกต้องนะดึงมาอย่างถูกต้องแล้วไปบริหารสวัสดิการให้กับคนในครอบครัว
อืม
นะครับถ้าเป็นเพื่อนกันทำธุรกิจร่วมกันอันนี้ก็จ่ายปันผลกันให้จบกันแล้วตอนนั้นก็จบละ
ก็เป็นปกติไป
ใช่จะทะเลาะกันก็แค่เลิกคบกัน
อ่า
แต่ว่าเป็นพี่น้องเราคงไม่อยากให้พี่น้องเลิกคบกัน
มันยากเนาะอย่างสมมติหลานทะเลาะกัน
ครับ
หลานก็มีอาอีกหลายคนเนาะถ้ามัน
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกละ
ใช่
อย่าธุรกิจจะแยกกันซะเปล่าๆนะครับ
อืมอันนี้คือแบบประโยชน์เลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆผมมองว่า ประโยชน์มันอาจจะมีมุมกว้างกว่านี้เนาะนะครับคือถ้าเราไม่ทำมันนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่เรายกอย่างเช่นการทะเลาะ
ทะเลาะกันแตกแยก
นะครับเช่น อาจจะเป็นคนผู้สูงวัย
อือหือ
กับเด็กรุ่นใหม่ทะเลาะกันความคิดไม่ตรงกัน
อือหือ
นะครับพ่อแม่ทะเลาะกับลูกนะครับพี่น้องทะเลาะกัน
อืม
นะครับหรือหนักกว่านั้นคือรุ่นหลานทะเลาะกัน
อ่าคราวนี้มันยิ่งห่างไงหลานมันยิ่งห่าง
ยิ่งอย่างละ มันจะยิ่งกลายว่าเกิดประเด็นแล้วพอทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวพ่อแม่ลามทะเลาะกันด้วย
อ่าใช่เราก็ต้องเข้าข้างลูกของเราเอง
ใช่ครับเรื่องของการบริหารเงินส่วนกลางอีกเงินกงสี
ใช่ อ่า
นะครับจะบริหารเงินกงสียังไงนะครับ บางคนบอกว่าเงินกงสีใครๆก็ใช้ได้ เดี๋ยวคราวนี้ทุกคนช่วยกันใช้หมดเลย
ใช่ใช่ ก็หมดสิ
ใช่ไหมครับหรือบางคนบอกว่า
เออ
เฮ้ยเราไม่กล้าใช้เราเกรงใจ
แต่คนอื่นใช้ไปแล้ว
แต่คนอื่นใช้ไปแล้วในใจก็ด่าแต่ไม่กล้าใช้
อื
นะครับเสียผลประโยชน์อีก
ม มีปันเรียกว่าถ้ามีตัวนี้มันน่าจะกันทุกๆปัญหาเลยเนาะ
นะ จริงๆปัญหามันเยอะมากแล้วก็แต่ถามว่าตัวธรรมนูญครอบครัวเองเนี่ยจะแก้ปัญหาทุกอย่างหรือเปล่าคงไม่ใช่
ค่ะ
เผอิญมันไม่มีผลทางกฎหมาย
เพราะมันเป็นธรรมนูญครอบครัว
ใช่มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เอาไปสามารถฟ้องร้องทางกฎหมายได้
อ้าวถ้าอย่างไรก็เขียนขึ้นมาแล้วอ่ะเป็นพี่น้องกันเขียนขึ้นมาแล้ววันหนึ่งแบบรู้สึกอยากใช้เงินกงสีมากกว่าที่ธรรมนูญเขียนหญิงก็บอกโอเคหญิงไม่ถือธรรมนูญไม่สนใจ
ใช่ครับ ถามว่ามีไปเป็นไปได้เป็นไปได้
เออ เออ
สูงมาก
ค่ะ
งั้นการเขียนธรรมนูญจริงอะครับมันเหมือนกับการจำลอง สถานการณ์ที่ว่าถ้าอนาคตเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดการขัดแย้งกันแบบนี้
อือหือ
เกิดเรื่องของการแบ่งเงินกงสีนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างสวัสดิการต่างๆจากเงินกงสีเนี่ยให้กับสมาชิกครอบครัวเนี่ยเราจะตกลงกันยังไงนะครับทะเลาะกันวันนี้
อืม ค่ะ ซ้อมทะเลาะ
ซ้อมทะเลาะ
แกล้งทะเลาะไม่ใช่ทะเลาะกันจริงๆอ่ะมีอารมณ์แล้ว
ใช่ใช่ใช่ คือเพราะทะเลาะจริงแล้วมันทะเลาะจริงแล้วไง มันตกลงยากวันนี้ไม่ได้มีเป็นเรื่องเลยยังไม่ได้แบ่งกันเลย
เออ อืม ค่ะ
มาลองทะเลาะกันดูก่อน
โอ้เพื่อที่จะเขียนตัวนี้ขึ้นมา
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับต้องหาฉันทามติในการแก้ปัญหาต่างๆในประเด็นต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในเรื่องของธุรกิจครอบครัว
อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วเราก็มานั่งคุยกันนะครับประเด็นสำคัญคือต้องเป็นฉันทามติ
ค่ะ
นะครับ
ฉันทามติคือยังไงอะคะ
ฉันทามติคือทุกคนเห็นด้วย 100%
จะมีแบบสักคนเออไม่เห็นด้วยไม่ปะ
ไม่ได้ครับ
โอ้
ประเด็นนี้ถ้ายังมีใครคนใดหนึ่งไม่เห็นด้วย ข้ามประเด็นไปคุยเรื่องอื่นก่อน
แล้วเดี๋ยววกค่อยค่อยวกกลับมาใหม่
ต้องไปหาวิธีการคุยกับคนนี้นอกรอบว่าเฮ้ยเขาคิดยังไงหรือว่าคุยกันในห้องประชุมถ้าจบได้นะครับเพื่อปรับให้ทุกคนยอมรับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนไม่ยอมรับมันจะกลายเป็นประเด็นของเสียงส่วนน้อย
อืม ทั้งที่มีเสียงเดียว
ใช่ครับ
มี10คนมีเสียงเดียวเราก็มอง
แต่ไม่รู้ว่าเสียงนี้ใหญ่แค่ไหนอาจจะ
อืม
สามารถ control เงินของบริษัทถูกไหมครับ
อืม
มันกลายเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจในอนาคตทุกคนต้องเห็นร่วมกัน
ค่ะ อื
หาจุดลงตัวให้ได้
ม
นะครับแต่วันใดวันหนึ่งเวลามันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับมันก็อาจจะต้องมีการลงโทษครับ
ลงโทษใครคะ
ในยกตัวอย่างนะครับก็คือ
ค่ะ
มีครอบครัวหนึ่งนะครับ
อือหือ
ก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับเขียนธรรมนูญไว้ถ้ามีลูกหลานนะครับ ปฏิบัติอะไรก็ตามที่เป็นข้อห้าม
อืมในธรรมนูญ
นะครับในธรรมนูญนะครับก็จะใช้วิธีการ ส่งจดหมาย
ส่งจดหมายไปหา
กับพี่น้องทุกคนในสมาชิกครอบครัว
สมัยนี้มันประจานผ่านเฟซกันแล้ว
อันนี้ไม่รู้ว่าธรรมนูญครอบครัวจะไปถึงหรือเปล่า
<laughs> เออ อ่า
นะครับ ประธานผ่านเฟซมันจะเห็นกันหมดเลยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงตระกูลนะครับอันนี้ก็
ใช่ เออโนไม่ดี
ส่งกันในวงตระกูลนะครับ
อ๋อ
แต่นะครับถามว่าแล้วบางคนอาจจะรู้สึกแบบ
บางคนก็เฉยเฉย
เฉยๆยังมัน
แบบไม่เป็นไรก็รู้ก็รู้กันไปก็ฉันก็เป็นคนแบบเนี้ย
ใช่ มันก็จะมีเรื่องของการบริหารจัดการสวัสดิการ
อ่า
นะครับเช่น ถ้า ผิดกฎนะครับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ไม่ให้ทุนการศึกษาลูก
อ่าคราวนี้ลงโทษหนักขึ้นแล้ว
ใช่แต่ว่า
อาจจะอ่า
คนอื่นถ้าอยู่ในกฎเกณฑ์มีเรื่องสวัสดิการทุนการศึกษาให้
อ๋อ อ๋อนี่ก็จำเป็นสิคราวนี้เราก็ต้องเชื่อตามธรรมนูญแล้วนะเพราะว่ามันผลประโยชน์ฉันเสีย
ต้องดู ใช่หรืออาจจะว่า
เออ
ถ้าผิดกฎเกณฑ์ปุ๊บตั้งแต่รุ่นเธอจนกระทั่งรุ่นลูกเธอ
อืม
ไม่ให้เข้ามายุ่งในกิจการเลย
โอ้ยโอ้ยอันนี้ต้องยึ
อันนี้เรียกว่ารุนแรง
ดถือกฎอย่างรุนแรงค่ะไม่กลัวกลัวโดนอ๋อ
ใช่ ถูกครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประเด็นของการ หาคน ถือกฎ
อ่าฮะ
นะครับเป็นผู้คุมกฎ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้แหละเราก็ได้เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งเริ่มกำหนดละ
มันเป็นคนต้องเป็นคนในไหมคะเพราะเป็นธรรมนูญครอบครัวคนถือกฎต้องเป็นคนในครอบครัวไหม
คนถือกฎตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเราเรียกว่าสภาครอบครัว
สภาครอบครัว
ใช่ครับตัวสภาครอบครัวเองเนี่ยถามว่าพอเป็นสภาปุ๊บจะไม่ใช่ คนคนเดียวละ
อืม
นะครับ
มันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายกำลัง มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าแต่ว่าเสียดายอะช่วงอาเซียน
จริงแล้วครับ
Special หมดแล้ว
หมดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะครั้งต่อไปเรามาธรรมนูญครอบครัวกันต่อ
ครับ อ่าฮะครับ
ค่ะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณชุดพิธีกรสวยๆจากวิรินทาตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยสามแม่ครัวเนื้อแน่นชิ้นโตแคลเซียมสูง